เซอร์ไพรส์ไม่หยุดเลยนะครับกับสยามเพียเรสของเรานะครับโอ้โหวันนี้มาตื่นเต้นมาก เพราะว่าเราอยู่กับอะไรเอ่ยแผ่นเจาะรูขนาด 1 มิลลิเมตรบ้าไปแล้วต้องบอกเลยนะครับว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันแบบใกล้ๆเลยนะครับไปดูกันเลย ตัวนี้นะครับเป็นแผ่นเจาะรูนะครับจะขอบอกสเปคกันแบบคร่าวๆเนาะตัวนี้นะฮะจะมีขนาดรูอยู่แค่1มิลลิเมตรเท่านั้นถือว่ายากมากๆเลยครับในกระบวนการผลิตออกมาได้และแน่นอนนะครับวันนี้มาอยู่ในท่าแปลกๆตรงนี้ไม่ยืนแล้วนะครับเพราะว่าเป็นเกานะฮะพูดเล่น เพราะว่าแผ่นตัวนี้มันบางมากนะครับมีขนาดความบางอยู่แค่1มิลลิเมตรเท่านั้นเวลาจับตั้งปุ๊บงอทันทีเราก็เลยไม่จับตั้งนะฮะจับนอนดีกว่าการเจาะรูตัวนี้นะฮะจะเป็นการเจาะรูแบบเขาเรียกว่าสลับรูนะฮะก็คือตัวนี้เนี่ย ผ่านระบายลมได้ดีกว่าเดิมนั่นเองนะครับและการบังตาจะดีมากๆเลยเพราะว่าเท่าที่มองเนี่ยแทบไม่เห็นด้านหลังเลยถูกไหมฮะแต่แน่นอนนะครับเวลาไปใช้งานจริงคนที่อยู่ภายในจะเห็นด้านนอกแต่ด้านนอกจะไม่เห็นด้านใน แบบนี้หาได้ที่ไหนนะครับก่อนจากกันไปนะครับต้องบอกนะครับว่านวัตกรรมในการผลิตของเรานั้นไม่ว่าจะเป็นรูที่ค่อนข้างใหญ่พิมพ์ลายพิเศษหรือแม้แต่รูที่เป็นเล็กขนาดนี้ก็สามารถทำได้นะครับใครต้องการรูที่มีขนาดเท่าไหร่นะฮะ1มิลลิเมตรหรือว่าเล็กกว่านี้ก็ลองติดต่อมาได้นะครับที่ @siam99 ของเรานั่นเองหรือจะเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของเรานะครับ siamruedi.com สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับมาให้ดูแบบสั้นๆนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ